เพื่อนๆคะนี่คือแมงเม่านะคะ ตัวนี้จะเป็นแมงเม่าตัวเล็กนะคะ แมงเม่าขี้หมานะคะ ตัวนี้เขาไม่นิยมกินนะคะ เยอะมาก แต่กล้องเราไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนี่ยเราถ่ายออกมาข้างนอกนะ เยอะมากค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฝนที่บ้านเราก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ แมงเม่าเราออกมาเยอะมากค่ะ
ตายคือหมดบ่ อันปวก
บรรยากาศโดยรอบบ้านเรานะคะ มืดๆค่ะ ดูสิคะ เต็มเลย